ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เรามีข่าวดีจากเอ่อแม่ไม่อยากดังนะครับผมที่ว่าถูกจนได้ซื้อทอง 10 บาทนะครับผมเป็นเลขล็อกนะครับ งวดเมื่อกี้ 32 เข้าจังๆเลยนะครับสำหรับแนวทางแม่ไม่อยากดังนะครับผมวันนี้แม่มีข่าวดีคือแม่จะต่องวดให้เลยนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมก็มีหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่บอกแนวทางถูกนะครับเนาะก็มีหลายท่านที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้ลุยกันใหม่นะครับเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ FC ครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับคุณแม่ไม่อยากดังนะครับ ว่าแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 จะมีแนวไหนตัวไหนเป็นพิเศษ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
แม่เล็กค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
เป็นไงถูกหลายไหมครับแม่
แม่ไม่ได้ซื้อสักบาทเมื่อวานนี้
มี
เอาคือเขาคักแต่แม่
ให้ให้ FC เขาอุ่นใจแล้วให้ FC เขาอุ่นใจแล้ว
โอ้ ถูกถูกจนได้ซื้อทองสิบบาท ซื้อบ้านซื้อรถโอ้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยแม่
แต่วันนี้นะไม่ไม่มีแม้แต่เงินซื้อแชมพูอะ
เอ้า
เอ้าแม่
ตากรอันนี้ตาเอ่อตากี้แม่แม่นตาหอยเนาะ ตาหอยกับว่าแม่นตากี้แม่แม่แม่ลูก
แม่บ่ได้ซื้อ
เออเออไม่ได้ซื้อเลย
แม่บ่ โอ้ละ FC เพิ่นถืกนำบ่แม่
อืมมันไม่มี อืมมันรายจ่ายเยอะเลยช่วงนี้
โอ้
FC ก็ทั้งทั้งดูแบบว่าเพิ่นว่าเป็นงวดแรกผู้บางคนน่ะก็ไล่สายอยู่เพิ่นว่าเอาไว้ดูก็มี
ครับ
ว่ามันจะแม่นนี่คือว่าบ่คือคุยบ่นะคะเออเขาก็โทรมาเขาขนลุกกัน
ค่ะ
อ๋อเขาขนลุกเลยครับแม่
เออ เออเขาขนลุกสิบางสายว่า โอ้ยหนูหนูดูแล้วหนูเออดูที่ออกแล้วมาดูของแม่เขาขนลุกเลยเขาว่า มันเข้ามันเออพอเขาทักนะตัวเองก็เลยมาตรวจดูอีกทีเออมันเข้าทั้งหางลอตเตอรี่สี่ใบบนล่างเข้าหมด เออให้สิบชุดหรือสิบเอ็ดชุดนะมันเข้าหกชุดเลย
อ่า โอ
อ๋อ
อืม
ค้รับผม
มันก็แปลก
เลขหน้าเลขท้ายลอตเตอรี่เข้าหมดเลย
อืม อืมอืมมันไม่ขนลุกได้ไง
โอ้
เพราะว่าที่ที่ที่แปดสามไม่ได้ให้ไม่นะบางสายเขาเอาสูตรไปเต็มสูตรไง
ค่ะ
ครับ
แต่มันเป็นสูตรประจำวันอ่ะงวดหน้าวันใหม่ก็คนที่เอาไปก็อย่าลืมเด้อ <laughs> อย่างที่บอกไว้มันเป็นสูตรประจำวัน ไม่ใช่งวดหน้าก็อืมมันเป็นวันใหม่ ก็เป็นสูตรใหม่
ครับผม
แต่ก็บอกเลยว่าเขาลืมได้เสียไปเยอะ
อืม FC โทรหาหลายอยู่แม่นบ่ค่ะหลังไมค์
โอ้ยแม่ว่าประมาณรับประทานเนี่ยประมาณสองร้อยสายแต่แม่รับประทาน
จะได้ไม่เหงาครับแม่
สองเครื่องแม่
เออ
ไม่ไม่ว่าพ่อใหญ่อนันต์เข้าโรงพยาบาลมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอขนาดคนคนปกตินี่คนป่วยยี่สิบปีไม่รู้อะไรมันจะขึ้นทั้งหน้ามืดทั้งอุ้ยกินน้ำก็ไม่ได้กินอ่ะ ไม่มีเวลาเออแม้แต่จะกินน้ำอ่ะเยี่ยวก็ยังไม่
จ้ะ เอา โทรหา
ยังแอบอยู่เอาไว้ห่างๆห้องน้ำไปเยี่ยม
โอ
บัด้นี้
อืมที่อัพมันมันอืมมัน
เขาเลยบ่ถูกเลยบ่มีไผซื้อนำซ้ำบ่แม่
หาย
เขาดูก่อน
บัดนี้เขาเจ้าบางเออเพิ่นลางคนก็ขึ้นขึ้นบนล่างอยู่เพิ่นก็สิมีทุนเหรอเพิ่นลางคนน่ะที่ที่โทรมาน่ะ
ค่ะ
บางคนก็บ่ได้ขึ้น อืม
อ๋อ
บางคนก็ถูกสิบบาทเองแม่ก็ว่าอย่างเงี้ยเออเราเขาลองซื้อดูเออเขาก็ซื้อตรงตั้งดูอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่
แม่เลยบ่ได้ซื้อบ่มีเงินซื้อ
มันมัน บางที่บางซ้ายเอ้ยแม่กรมปรมาจารย์กันนะโอ้ยเกินไปก็ว่าหลุดหมดคือโค้งโค้งสุดท้ายของเข้าแม่เล็กคนเดียวก็ไม่รู้ เออถูกทุกอาจารย์หลุดหมดนะแม่มันตัวเก่าเขาว่าเออสายมา
โอ้แม่นแม่น แม่นจริงครับ แม่นจริงครับของแม่
โอ้ยแม่นอีหลีเข้าตลอดเลยบ่แม่
อ่า แล้วก็แม่ยังบอกว่าเขาตลอดแต่แม่เสียกามันมันคุยมันก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองใช่ว่า
บ่ได้คุยเนาะ อันนี้ของแท้เลยเข้า
อืม
เออเข้า
ตลอด
อืม
มาเบิดปีเบิดชาติวะแม่
ใช่มันสี่ชุดเลยน่ะ
เลขแม่นี่
ครับผม
ไอ้ที่ที่
เป็นได้เทิงเลขหน้าเลขท้าย
ที่เป็นเลขสองตัวนะแม่นึกว่ามันหมดแล้ว เอาพอรางวัลที่หนึ่งไปเข้าเอาล่างไปเข้าบนพอดี
ค่ะ
เลยเข้าเต็มเต็มเลยแปดสามไม่ได้ลงไอ้ใน
อืม
YouTube มันมันไม่ได้ดึงออกมาหมดใช่ไหมล่ะที่ติด
ค่ะ
ครับ
หลักแปดเนาะจ้ะ
อืม
โอ้ย เขาก็บ่คิดว่ามันสิออกเนาะแม่
มันก็ประมาณนี้แหละโอ้ยแม่ยังขนลุกเลยเนาะจ้ะ
อืม
ครับ
มันเลขเก่าเนาะแม่เนาะ
มันเข้าไปหมดได้ไงอ่ะอืม
มันเลขเก่าน่ะ
จ้ะ
มันไม่น่าออกน่ะ 83น่ะ FC ไปซื้อ 82 น่ะ
จ้ะ ก็เป็นคนฝันก็บอก จ้ะแม่ว่าแม่ฝันอยู่ฝันกินไปดึงออกจากสูตรมา ไม่ไม่ใจไม่เต็มร้อยหรอกก็ไม่ได้ให้สูตรเต็มไปเออให้ในฝันก็ดึงออกจากสูตรนั่นแหละ
อืม
เออมันเป็นเลขพี่น้องว่าฝันเห็นเออ พี่สาวไปเออไปเยี่ยมยามกันอ่ะ มันก็มีมันก็เป็นเลขพี่เลขน้องแหละที่ให้ยูทูบไปมาฝันเกี่ยว ก็เลยเขาโทรมาก็เลยเน้นไปเลยเลขพี่เลขน้องอ่ะเออใส่เข้าไปที่ให้เลือกเอาจะเน้นตัวไหนชอบก็อืม
ครับ อืม
แต่วงให้ก็สามสองกับห้าหกข้างล่างเดินไปบนเนาะ
อื ม ครับ
ค่ะ
อืมเลขเด่นมันไม่เคยหลุดมันหลุดเลยบนอ่ะ แต่มาอยู่ข้างล่างได้สองน่ะ
ครับ รับสายไหมเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะโอ้ยไม่ไม่ไม่ว่าแต่ไม่เอาของเอาของหลานช่วยอ่ะ
เอาของหลานช่วย
งวดนี้เป็นไงแม่
เออเอาเครื่องของหลานช่วย
เอาแล้วต่องวดเป็นยังไงครับแม่
รับคนเดียวที่มันไม่ไหวดิทีนี้มันรับไม่ได้สองเครื่องอืม
บอกครับ แม่
จ้ะ
ต่องวดมีตัวไหนบ้างครับผม
จ้ะ
มีต่องวดไหมครับ มีมีตัวไหนบ้างครับผม
เอองวดก็ ก็แอบดูไว้หน่อยนึง แต่ยังไม่ได้สรุปเนาะเพราะว่ามันเพิ่งออกเมื่อวานนี้เนาะ
อ๋อครับผม ครับครับ
ส่วนมากแม่จะให้ให้ที่มันมันแม่นได้น้อยตัวนี่ก็จากฝันแหละ
ค่ะ
แต่งวดนี้มันให้เยอะไปหน่อยที่ออกเมื่อวานนี่เพราะ
ครับ
อ๋อ
มันมันฝันเกี่ยวพี่เกี่ยวน้องมันหลายตัวไงไม่รู้จะตัวไหน
เป็น
เพราะมันมันมันไม่
เลขพี่เลขน้องเนาะเพิ่
อื
ไม่ได้บอกเป็นตัว
นว่า
ม
ค่ะ
จ้ะ
ครับผม
จ้ะก็แม่ว่าแม่อย่างเงี้ยแหละมันถึงเออมันแม่นมันเข้ากับฝันมันมันมันเข้ากันพอดีกับสูตรเลย
ครับผม
อืม
งวด
ของอาจารย์หลายอาจารย์แม่ก็ดูเนาะสูตรหลุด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 กันหมดอืมมีไม่
ครับ
งวด
เล็กแตกคนเดียว
งวดนี้เด้แม่ แม่งวดนี้เด้
งวดนี้ได้ตัวไหนครับแม่
วันนี้ก็ จะจะเด่นไปให้แปดกับหกเด่นนะตัว
แปด
เด่นเอาเนาะ
เด่นนะ
แปดกับหกเลขวิ่งเหรอครับแม่
จ้ะ
อืม
แต่เลขวิ่งเลขเด่นนั่นแหละ
ครับผม อืม
แปดนี่มาจากไหนคือเลขตามไงเพราะมันมาสองงวดติดเลยใช่ไหม
ครับ
น่าจะเป็นประมาณนี้มีเซนส์แบบติดใจอะไรไม่ก็ตลาดไปจะขาดเฉลียวอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ที่เขาพูดกันเออก็หกนี่คือเลขประจำวัน วันศุกร์จะติดหก
ค่ะ อื
ครับ
นี่แหละที่ให้ติดห้ามันหลุด
ม
อืมหลุด หลุดตัวเด่นไปอ่ะแต่ประมาณนี้ถ้ามันมาหลักแปดอีกก็เออเลขตามอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วมีจับคู่ไหมครับแม่
ก็จะจะให้คู่ก็จะให้คู่ในหลักที่เด่นนี่เลยจ้ะ
ครับ มีตัวไหนบ้างครับผม
ค่ะ
จ้ะก็ถ้าติดหกก็หกสาม
หกสาม
หกสามนี่ไม่หกสามนี่ไม่ต้องกลับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีหกห้า
หก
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 ห้า
ห้า ค่ะ
หกสอง
หกสอง
หกเก้าหกแปด
ค่ะ
หกเก้า หกแปด
นี่แต่ที่นี่เลยจะที่ติดหก
ครับ
ค่ะ คือแม่มั่นใจว่าเลขมันเด่นหกงวดนี้เนาะ
จ้ะแล้วก็ที่ติดแปดก็มีมีห้าชุดเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
จ้ะที่ที่ที่ติดแปดงวดนี้มันเอองวดนี้มันถูกมันไม่ดูก่อนในตัวดับไม่ใช่ไม่ใช่ตัวดับที่ติดแปดก็มีหนึ่งแปด
หนึ่งแปด ครับแม่
ค่ะ
แล้วก็หกแปดสองแปด
หกแปดสองแปด
ค่ะ
จ้ะแล้วก็ห้าแปดเก้าแปดอีก
ห้าแปด ห้าแปด เก้าแปด
จ้ะไอ้ที่ติดแปดเนี่ยมันมา มันมาหลักสิบสองงวดซ้อนงวดนี้ถ้าคือสองอย่างนี้จะให้คิดว่าไม่มาหลักร้อยก็เป็นหลักหลักไอ้หลักหน่วยนะ
ครับผม
จะประมาณนี้เพราะว่าที่เป็นตามตามเนี่ยหวยที่มันออกมาซ้อนๆกันนะตัวเดียวนะ
อืม ครับ
ที่เด่นแต่มันมาหลักสี่จุดสองงวดซ้อนงวดนี้ถ้าไม่มาหลักหน่วยก็เป็นหลักร้อยแปด
อืม ครับผม
ประมาณนี้จ้ะ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นต่องวดของคุณแม่นะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีนะครับเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
ครับ
ไอ้ไอ้ตัวหกสามกับหนึ่งแปดนี่ไม่ต้องกลับเลยสองสองคู่นี้
แสดงว่าเน้นใช่ไหมครับแม่
ได้ ไหนจ๊ะ
หกสามกับหนึ่งแปดนี่คือชอบพิเศษเหรอครับแม่
ไม่ไม่มันไม่จะบอกว่าไม่ไม่ต้องไปกลับไงไอ้ไอ้ตัวอื่นที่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 ไม่ได้ว่านี่ มันจะเป็นหวยกลับเนี่ยสักน้อย้
โอ
จ้ะ
ครับ
แต่ประมาณห้าสิบห้าสิบเลยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นหวยกลับแต่แต่สองคู่นี้มันจะมาตรงๆ
ครับผม
จะเป็นหวยตรงค่ะ
อืม
ก็ต้อง อืม ดูแล้วก็ดูรอดูโค้งสุดท้ายอีกทีนึงเพราะว่าสุดท้ายมันจะได้ฝัน อืมพอออกจากสูตรนี่มันเข้าเป๊ะๆอะ
ครับผม
ค่ะบางทีอาจจะไม่เออไม่ได้ให้สุดไปเต็มเพราะเราไม่ไม่ให้หวยกันเยอะเนาะ
ครับ
ก็อืมถ้านั้นก็ดูเออเออทาง YouTube แม่ก็บอกว่าอย่างนี้เพราะรับไม่ไหวให้ YouTube ไปแล้ว ดูทางเบิกรับเขา
รับสายไม่ไหวนะแม่เนาะ
อืมก็ อย่ามันไม่ไหวมันจะเข้าโรงพยาบาลนะตาย
มัน มันจะเข้าโรงพยาบาล
ตัวมัน ตัวเองให้สูตรเออให้หวยไปงวดเพราะว่าตัวเองไม่ไหวแล้วนะ
ครับผม
มันมันค่ากับข้าวใส่บุญใส่บาตรนั่งก็ประมาณนี้แหละคิดแต่เริ่มให้เออเห็นคนเขาโหลดด้วย
ครับผมครับผมได้บุญนะครับแม่ ครับบอก
จะได้บุญด้วยคนที่เขาโทรมาไม่เป็นคนน่าสงสารนะแน่นอนติดตุงติดเตียง
โอ้ใช่อยู่ครับแม่
รถจะยึดบ้านจะยึด อืมโอ้ยหนอมันไม่รู้จะพูดไงอยากก็อยากให้ตัวเดียวแต่มันมันไม่เป็นอย่างนั้นเนาะสอนกับสูตรเนาะหนอก็ให้อย่างนี้ได้แต่ดวงอะบุญเออเราบุญด้วยอืมคน
ครับผม
แต่ตัวดับงวดนี้มันจะมีสองมีห้ามีเก้านะ
ครับ
อ่าแต่ของแม่ไม่ได้ดับเพราะแม่จับมามาใส่หมด เพราะว่าไม่ไม่ไม่ให้มีหวยดับ
จ้าเดี๋ยวโทรกลับเด้อค่ะ
วันนี้มันก็ออกหวยดับเลยนะถ้าเป็นสูตรคนอื่นนะเขาจะว่าดับหนึ่งดับสี่ดับแปดงวดงวดเมื่อวานเนี่ย
โอ้ ครับผม
แปดมันมาเห็นไหมถ้าใครตัดหวยดับออกคือไม่ไม่มีสิทธิ์
<laughs>
เมื่อก่อนมันก็ดับสองมันก็มาสองสี่สองใช่ไหมนั่นแหละ
ตัดของแม่เล็กนะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาแม่ไม่อยากดังนะครับเนาะต่องวดให้เลยนะครับ FC ครับ อันนี้คือสูตรมาเต็มๆเดี๋ยวแต่ยังไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวต้องรออีกทีนึงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ